สำหรับเมนูของเราวันนี้เรามาทำต้มโคล้งปลานิลแดดเดียวทอดครับ ก่อนจะไปสาระอื่นๆนะครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดสาระดีๆในวันข้างหน้านะครับเรามาดูองค์ประกอบกันเลยครับเริ่มกันที่ เนื้อปลานิลครับสำหรับเนื้อปลานิลนี้ก็เป็นเนื้อปลานิลแดดเดียวที่เราทำกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่เราก็ต้องมาเอาตัวก้างนะครับกระดูกออกให้เรียบร้อยแล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆก่อนที่เราจะไปทอดกันเรามาดูองค์ประกอบต่อไปครับ ในส่วนของเครื่องต้มยำนะครับก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็หอมแดงครับซึ่งตรงนี้จะเป็นส่วนแตกต่างระหว่างต้มโคล้งแล้วก็ต้มยำนะครับต้มยำก็จะใช้เครื่องพวกนี้แบบสดๆเลยแต่ว่าต้มโคล้งนั้นเดี๋ยวสักครู่เราต้องเอาเครื่องต้มยำพวกนี้ไปคั่วซะก่อนนะครับเพื่อให้เกรียมแล้วก็หอมหลังจากนั้นค่อยเอามาทำเป็นเครื่องต้มยำกันครับ ในต้มโคล้งนะครับส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมะขามเปียกครับเพราะมะขามเปียกนี้จะเป็นส่วนที่เป็นเอกลักษณ์ของรสชาติเลยทีเดียว ส่วนจะเปรี้ยวมากน้อยแค่ไหนก็ต้องลองชิมกันดูนะครับอันนี้น่าจะใส่ประมาณสัก1กำมือก็น่าจะโอเคแต่ถ้าว่ายังเปรี้ยวไม่พอหรือยังเปรี้ยวมากไปก็ค่อยปรับกันไปนะครับแล้วก็มีพริกป่นครับใช้ประมาณสักครึ่งช้อนชาน่าจะพอแล้วแต่ว่าเราชอบเผ็ดมากน้อยแค่ไหน น้ำตาลนะครับน้ำตาลทรายผมใส่ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลาอีก1ช้อนโต๊ะนะครับ เกลืออีกประมาณสักครึ่งช้อนชาเช่นกันก็ลองดูครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงในระหว่างที่ทำไปก็ต้องชิมกันไปด้วยนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เพิ่มความหอมและความอร่อยให้กับตัวต้มโคล้งนะครับซึ่งก็ได้จาก ใบผักชีฝรั่งนะครับอันนี้ประมาณสัก1กรัมก็น่าจะพอแล้วแต่เราจะใส่แค่ไหนซอยให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มะเขือเทศสีดาก็ประมาณสักลูก2ลูกก็น่าจะพอ เห็ดฟางอีกประมาณสักดอก2ดอกนะครับ แล้วก็พริกแห้งนะครับพริกแห้งคั่วซึ่งเดี๋ยวเราก็จะหักๆแล้วก็ใส่ลงไปหรือว่าใส่ในตอนท้ายก็ได้นะครับเพื่อความเผ็ดและก็ความสวยงามของต้มโคล้งด้วยครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เมื่อทุกอย่างพร้อมกันแล้วเรามาเตรียมเนื้อปลานิลแดดเดียวกันครับ เนื้อปลานิลอย่างที่บอกไว้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาก้างออกแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่จะง่ายในการทอดนะครับเพราะฉะนั้นจัดการกันได้เลยครับ ก็ได้เนื้อปลามาเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาตั้งกระทะเตรียมทอดปลากันได้เลย เราแร่ปลาเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเพื่อที่ว่าเวลาเราทอดเนี่ยปลาก็จะได้กรอบค่อนข้างมากเลยทีเดียวแล้วก็พอเราไปต้มแล้วอย่างน้อยๆความกรอบก็ยังคงเหลืออยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นทอดปลาไปเรื่อยๆให้ปลากรอบที่สุดครับ เราได้ปลาทอดมาเรียบร้อยแล้วนะครับพักเนื้อปลาไว้ก่อนแล้วเรามาตั้งกระทะเตรียมคั่วเครื่องต้มยำกันครับ ก่อนที่เอาเครื่องต้มยำไปคั่วก็มาซอยตัวตะไคร้สักเล็กน้อยให้เป็นชิ้นเล็กๆครับ หลังจากนั้นทุบเล็กน้อยครับ ตัวข่าก็เช่นกันซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆเล็กน้อย ส่วนใบมะกรูดถ้ามันใหญ่ไปก็ฉีกดีกว่าครับ เมื่อเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาคั่วเครื่องต้มยำกันได้เลยครับ เมื่อใส่ทุกอย่างในกระทะเรียบร้อยแล้วก็ค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งมีกลิ่นหอมและทุกอย่างอาจจะมีรอยไหม้เล็กน้อยก็ไม่เป็นไรตามนั้นนะครับแล้วค่อยเอาออกจากกระทะเพื่อเตรียมทำขั้นตอนต่อไปครับ เราได้เครื่องต้มยำที่คั่วเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ตั้งหม้อครับใส่น้ำประมาณสัก 1,200 มิลลิลิตรแล้วก็เอามะขามเปียกใส่ลงไปได้เลยครับและหลังจากนั้นก็ตามด้วยเครื่องต้มยำของเราได้เลย ตอนนี้เราจะปล่อยให้เครื่องต้มยำต้มไปเรื่อยๆนะครับสักครู่หนึ่งให้รอให้น้ำเดือดแล้วเราค่อยเริ่มใส่อย่างอื่นกันครับ ตอนนี้น้ำในหม้อเดือดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัวมะขามเปียกก็เริ่มซึมออกมากับน้ำเรียบร้อยแล้วจะสังเกตได้ว่าตัวน้ำเนี่ยเริ่มเป็นสีน้ำตาลนะครับเราจะเริ่มใส่เครื่องปรุงอื่นๆกันเริ่มกันที่ตัวเห็ดครับแล้วก็มะเขือเทศ หลังจากนั้นตามด้วยปลาอีกบางส่วนนะครับผมยังไม่ใส่ทั้งหมดเพราะว่าจะเก็บบางส่วนไว้เพื่อเป็นปลากรอบๆก็เพื่อให้เนื้อปลาส่วนนี้ลงไปต้มกับน้ำซุปน้ำซุปจะได้มีความกลมกล่อมของเนื้อปลาครับ เมื่อใส่ทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้วปล่อยให้ต้มอีกแป๊บเดียวนะครับต้มไม่นานเพราะว่าเดี๋ยวปลาอาจจะไม่กรอบนะครับเรามาเริ่มปรุงรสกันได้เลยเริ่มที่ตัวเกลือครับ หลังจากนั้นตามด้วยน้ำปลา น้ำตาล แล้วก็พริกป่นครับ หลังจากนั้นเราลองชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างเพราะตัวมะขามเปียกเนี่ยแต่ละฝักมันก็ให้ความเปรี้ยวไม่เท่ากันนะครับบางทีใส่1กรัมอาจจะไม่เปรี้ยวเลยหรือบางทีใส่ครึ่งกรัมก็อาจจะเปรี้ยวเกินไปก็มีเพราะฉะนั้นชิมดูแล้วกันครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างถ้าหากว่าตอนนี้มันเกิดเปรี้ยวเกินไปเราสามารถใส่น้ำตาลตัดเข้าไปอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อลดความเปรี้ยว ตอนนี้เมื่อได้รสชาติที่กลมกล่อมเรียบร้อยแล้วสิ่งสุดท้ายที่จะใส่เข้าไปก็คือใบผักชีฝรั่งครับ และเพื่อเพิ่มความเข้มข้นของรสชาติเราใส่พริกแห้งลงไปก่อนที่จะตักใส่ถ้วยครับ เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ต้มโคล้งปลานิลแดดเดียวทอดครับก็อาจจะเกรียมไปนิดนึงสำหรับปลาทอดแต่ก็เพื่อที่ไว้จะได้ปลากรอบๆสำหรับทานกันนะครับเดี๋ยวมาแต่งหน้าอีกสักเล็กน้อยโรยใบผักชีฝรั่งด้านบนครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยพริกแห้งด้านบนอีกสักลูกหนึ่งครับ สำหรับเมนูปลาแดดเดียววันนี้อยู่ที่เราเลยนะครับว่าเราจะชอบใช้ปลาแบบไหนสามารถที่จะทอดแบบนี้หรือว่าชอบที่จะไปย่างก็ได้นะครับยิ่งถ้าย่างด้วยเตาถ่านนี่กลิ่นปลามันจะหอมอร่อยเลยทีเดียวแล้วก็ต้มโคล้งก็มีทั้งความเปรี้ยวของมะขามความเผ็ดของพริกแล้วก็ความหวานของตัว ปลาด้วยนะครับซึ่งอยู่ในรสชาติเดียวกันอร่อยน่าดูเลยทีเดียวนะครับก็ลองทำกันดูครับเมนูนี้ทำไม่ยากเลยทีเดียว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย ชอบหรือไม่ชอบเขียนคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและต้องขอขอบคุณปอเจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆแล้วพันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทย ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพดีนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วย พบกันใหม่คลิปหน้าลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ